สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับต่อนะคะ ในช่องในครอกนอกกรอบค่ะ ตอนนี้ต่ออยู่นี่ค่ะข้างหลังต่อนะคะต่ออยู่ หน้าร้านอาหารนะคะ ที่ไห่งัวนะคะ กินนะคะ ตอนนี้ก็กินต้นข้าวโพดบดนะคะ ที่ต่อนะคะ ไปตัดมานะคะ เมื่อนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ต่อทำคลิปไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ต่อลงไปแล้วนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยต่อให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าต้นเข่าของต่อนะคะ ที่ปลูกไปนะคะ ได้เจ็ดมือนะคะ มีเอ่อ ความสูงประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะต่อก็เอาไปให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วนะคะ แต่มื้อนี้ค่ะมื้อนี้ ฝนตกค่ะแล้วก็น้ำนะคะ มาเต็มนาต่อเลยนะคะ ต่อจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งนะคะว่าน้ำในนาต่อน่ะ มีหลายขนาดใดนะคะเพื่อนๆไปเบิ่งกันเลยค่ะเพื่อนๆไป นี่ค่ะเพื่อนๆ นาของต่อนะคะนี่ โหแบบน้ำน้ำมาเต็มค่ะน้ำมาเต็ม ดูสภาพน้ำไหลนะคะ ต่อจะให้เบิ่งนะคะน้ำความเร็วของน้ำนะคะ <laughs> น้ำมาเต็มค่ะ เต็ม เต็มเลยนะคะเพื่อน ต่อจะพาเดินไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นาต่อก็กลายเป็น บ่อน้ำนะคะบ่อยังไงเลยนะคะต่อจะพาเพื่อนๆเดินไปเบิ่งนะคะ ว่าน้ำมาหลายขนาดไหนนะคะต่อใส่ กางเกงขาสั้นนะคะเพราะว่ากางเกงขายาวแบบ เปียกแต่ค่ะ แต่ว่าต่อกับสีเดินไปนะคะ ไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆน้าของต้อนะคะ ก็เป็นเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็ <laughs> คงจะต้องรอดูอีกต่อไปนะคะ เพราะว่า เขานี่คงจะแบบ งอกว่าได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันเต็มแต่ก็ต้องรอดูอีกนะคะ เดี๋ยวต่อจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะ อีกเที่ยนึงนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อีกนะคะ ว่ามันสิพอเป็นไปได้บ่นะคะเพื่อนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวต่อสิพาไปเบิ่งอีกนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย